นี่เฮียเปิดสดๆเลยเฮียเปิดเลยนะฮะ
เลย เป็น
นี่มาแล้วนะลูกค้ามาแล้ว <laughs> ลูกค้ามาดักรอเลยกำลังจะถ่ายคลิปนะฮะ
นะพี่หนุ่มมา เดี๋ยว
ฮะ
เอาแบบสดๆไปเลยเนี่ยวันนี้ลูกค้ากำลังมาไม่เป็นไร
เอาสดๆเลยเนี่ยตอนนี้เฮียให้เฮียคุยกับลูกค้าไป
ไม่เป็นไร
เนาะเราสดๆเลยนะ
ได้ได้
เอาเราจะได้ดูไปพร้อมลูกค้าดีกว่า
ได้ได้
นี่เฮียเปิดให้สดๆเลยนะ
มาเดี๋ยวพี่หนงไล่เลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะให้เห็นหน้าตาให้ข้างหลัง
โอ้นี่
ว่า make in อะไรกี่วัตต์นะพี่หนงอธิบายหน่อยมะพี่หนงเซียนกว่า
โอ้ เดี๋ยว โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
อ่า
ดูดิ
นะ
เนี่ยอ่ะดูดิ
อ่า
อันนี้คือลำโพงญี่ปุ่นนะ
ลำโพงญี่ปุ่น
high-end ของญี่ปุ่น
ครับ
Onkyo Pioneer อะไรเงี้ยซันซุย
มาพี่หนงเราไปดูไล่ตรงนั้นมา
เดี๋ยวมียุโรปด้วย
เดี๋ยวมียุโรป
มีพวกคานอยพวกอะไรด้วย
อ่า ไม่มีคานอนะ
อเมริกาจากอังกฤษไม่ใช่คานอย
อ่ะมาพี่หนงอ่ะอันนี้อะไรพี่หนง
นี่ซันซุยนะ
ซันซุยใช่ไหม
เดี๋ยวนะก่อนอื่นบอกว่าตอนนี้เฮียเขาติดราคาทุกตัวเลยนะเนี่ย
อืม อ่า
จะเห็นได้ไหมเนี่ย 5,800นะ
อ่า
ติดราคาให้ทุกตัวเลยนะ
อืมอืม
ให้เห็นชัดๆนี่แล้วก็อันนี้จะตั้งเดี๋ยวคนสงสัยว่าเอ้ยมันเป็นยังไงวะอันนี้คือหน้า
หน้าและหลัง
และหลัง
อืม
จะได้เห็นกันไปเลย
อืมอืม
นะว่าสภาพเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆสวยนะ
สวยสวย
ไม่ใช่ว่าเอาหลังนี่คือแอบนะ
อ๋อไม่ใช่นะ
หน้าแล้วหลัง
อ่า
คนสงสัยไง
เขาขี้เกียจมารื้อไงเวลาเราเนี้ยเราชอบกลับด้านไง
คือ แต่ก่อนเราอ่ะมันเปิดหน้าสองเราต้องมากลับด้านให้ดู
อ่าอ่า
จะได้เห็นสเปคเนี่ยเห็นแหล่งผลิตเลยนี่
อ่า
Made in Japan เลยนะเว้ย
อ่า อ่า นี่ไงพี่หนุ่งเราไล่ทีละอันเลยได้ไหม
Japan เลยนะฮะ
ไม่ต้องสลับไปสลับมาเนี่ยไล่ทีละเออทีละอันเลย
เอาทีละอันเลยเหรอ โอ้ อ่ะโอเค
อ่ามา
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
คือถ้าเกิดเราจะพูดรายละเอียดมากมันไม่ได้
เออ
เอาเป็นยี่ห้อ เอาเป็น
ยี่ห้อ
ยี่ห้อรุ่นแล้วก็ราคา
อ่าแค่นั้น
แล้วดูภาพรวม
แล้วก็ make in อะไรแค่นั้นให้เขาหน่อยแล้วกัน
โอเคอ่ะ
โอเคมา
อันนี้ซันซุย
ซันซุย
S
S7
อันนี้เขาเรียก Infinity นะ
เอาเหรอ
Infinity 7 นี่นะ
อ่า อ่า
ซันซุยนะ 5,500 นี่ราคา 5,500 Japan
อ่า 5,500 อ่า 70 วัตต์Japan มาแล้วอันเนี้ยอุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
Japan นะ โอ้โห นี่อันนี้ 6,800เองนะ
เออฮะ
อันนี้ของ Victor นะฮะ
อ่าอันนี้เรามองไม่เห็น
Victor
make in นะ
นี่สูงนะฮะ
ดูเอาแล้วกันนะ พี่โหน่งเห็นไหม make in อะไร
Japan
Japan นะเออ อ่า
Victor Japan นะ
สวยนะสวยนะสภาพได้เลยนะ
Japan จริงเหรอ โอ้โหมันสูงนะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมขยายดูก่อนนะ
ขยาย
เนี่ย
Japan
Japan นะ
อ่า
Victor นะฮะ
มา
Japan นะนี่หว่าโอ้นี่
อ่ะ อันนี้สวยเลยอ่ะ
อันนี้ 6,000นะ
6,000
6,200อันนี้ 6,800อันนี้ถูกกว่าอีกเหรอ
6,200 6,200
6,200 คุณเห็นกล้องผมด้วยใช่ไหมไม่เป็นไร
6,200 เป็น ใบวาย
เป็นใบวายด้วย
เป็นใบวาย
ของอะไรวะเนี่ย เนี่ย
เทคนิค
ใช่ไหม
TEAC
แท็กเลยเนี่ย
เอ้าเหรอ50 วัตต์
Japan เหมือนกันนะ Japan เหมือนกัน
Japan
Japan
ถ้าผมพูดอะไรผิดขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
มาเลื่อนลงมา
อ่ะต่อไปตรงนี้
เฮ้ยอันนี้มันตอนแรกผมมองคิดว่ามันเหมือน sub นะ
อันนี้ Pioneer โหนี่มีอะไรข้างหลังด้วย
เอาไว้ service เหรอ
Pioneer 6,500
6,500
นะ
อ่า
6,500 เดี๋ยวก่อนอื่นมีร้านข้างๆก็เปิดลองเสียงเราต้องอาจจะต้องใส่ซาวทับหน่อยนะ
Made in Japan อ๋อ
เนี่ยมีเลข10
100วัตต์ 25แล้วก็6
โหนี่ภาษาญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องห่วงแล้ว Japan แล้ว
Japan
นี่นะ Pioneer นะ
อ่า
6,500เอง
อ่า
คุณดูแล้วกันรุ่นนี้นะรุ่นอะไรวะ
อ่า SHE7
โอ้โหเนี่ย
อืม
นะ
อืม
อันนี้เป็น
เป็นอะไรนะ
Two-way speaker Onkyo
Onkyo
นี่ Onkyo ดังอยู่นะ
Onkyo นะ
Japan อีกนะโอ้ Japan ว่ะ
Japan นะ
โอ้5,800เองนะ Japan นะ ปกติร้านอื่น China ก็ราคาเท่านี้นะ
D202
Japan เลยนะเนี่ย นี่นะฮะ D202
60 วัตต์30แล้วก็เป็นไออันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่หน่งผมลืมไอ้ที่เวลาต่อกันแล้วค่าความต้านทานจะหายอะ
ใช่ใช่ใช่โอม
โอห์ม
นี่นะฮะ
นะอันนี้นะโอห์มนะ
อ่ะ Onkyo นะ
Onkyo นะอันนี้สวยนะมาอันนี้
202 5,800 เอง สวยดิสวยทุกตัว
เพลงนี้เราจะติดไหมเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวเราพูดไปอ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่ นี่
ใส่ sound โอเค
ใส่ sound ประกอบนิดนึงนะ
มาอันนี้ป้ายสวยให้ราคาเลยลิเวอร์พูล
อันนี้ Onkyo เหมือนกันรุ่นลิเวอร์พูลเนี่ย
เฮ้ย ลิเวอร์พูลนี่มันสะกดอย่างเดียวกับ
ไป
ไอ้นี่เลยนะ
พูไม่รู้ดิลิเวอร์พูลริมสระน้ำป่ะลิเวอร์พูล
เอ้าเหรอโอเคช่างมันไม่เป็นไร
5,800นะฮะ
5,800
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
อันนี้ราคาต่อคู่แล้วนะราคาต่อคู่แล้วนะ
หลายคนเขาสงสัยต่อคู่นะ
ต่อค
ไม่ใช่อันเดียวแล้ว
ู่เดี๋ยวตกใจ
D200
เป็น150วัตต์40วัตต์แล้วก็เป็น4โอห์มแล้วก็
Japan เหมือนกัน
Japan
Japan
มาด้านล่าง
โอ้นี่ Denon
Denon
อันนี้เฮียเขาดูลูกค้าอยู่นะให้ไม่เป็นไรแล้วนะเราอัปเดตไป
ปล่อยเข้าไปไม่เป็นไร Denon 5,800
โอ้นี่ดูดิดู
อุ้ยสวยเลย
โอ้ย นี่ระดับนี้เลยอะ
Japan
Japan นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางน้ำตรงนี้
นะ Japan แล้วก็เป็น6โอห์ม รุ่นอะไรนะ 2อะไรนะ
ซ้ายขวานะ
ซ้ายขวา
โอ้ดูไม่
สวยนะเหมือน
อย่าสัมผัสนะอย่าสัมผัสนะเพราะว่า
เอาโทษที
หลายคนเขาให้ชี้ได้ นะ
เหมือนไอ้นี่นะเหมือนอะไรสีระเบิดเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มา
5,800นะ
เป็น Denon
อันนี้ Denon เหมือนกัน
6,800
6,800ราคา 6,800คือราคานะ รุ่นคือ SCE 252
ครับ6โอห์ม100วัตต์100วัตต์
Made in Japan Made in Japan นั้นเลยว่ะ
ไม่ใช่ Japan อุ้ยอันนี้สวยพี่นง
โอ้เฮียแกไปเอาที่ญี่ปุ่นมาเลยนะแกไปญี่ปุ่นมานะ
ครับ ถ้าเกิดสังเกตว่าเป็นอย่างนี้คือเป็นลำโพง ซ้ายขวาธรรมดาปกติไม่ใช่
ซ้ายขวา
bi-wire ถ้าเป็น bi-wire เป็นแบบไหน
ถ้าเป็นไฟจะเป็นอย่างนี้ นี่
จะเป็น2อัน
มีย่านความทุ้มแหลมก็คือ HF กับ LF
แต่ไม่ใช่ว่าลำโพงอย่างนี้จะเอามาใช้ได้ก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ครบย่าน
ได้นี่เขาพ่วงให้แล้วไงเนี่ยเขาพ่วงให้ โอเคเขามีเหล็กพ่วงให้แล้วก็ต่อตรงนี้
โอเค
นะแต่ว่ามันสู้แบบอันนั้นไม่ได้แอมไบวาย
ใช่ มาถึงไหนถึงนี้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็น Denon โอ้นี่แกเลี้ยงให้เลย
Denon
Onkyo อ๋อ
ใช่
อันนี้ Denon นะฮะ
4,500
นี่มีค่าส่งนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
คือ ค่าส่งประมาณ100-200แล้วแต่ขนส่งนะแต่ว่าประมาณไม่เกิน200ประมาณนี้
ครับ อันนี้80วัตต์
อันนะ USC F07 นะ
อ่าอันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ย
นี่คือรุ่นมัน Japan ไง
ไม่ใช่
อ๋อเกาหลีเกาหลี ไม่เกาหลี
อ่าเกาหลี อ่า
โอ้โหนี่ไม่เกาหลีหายากนะ
อืมอืมอ่ะมา
ไม่ค่อยผลิตให้ใครง่ายๆนะ
ไม่ค่อยผลิตนะ อันนี้อะไร
อันนี้เป็น
อุ้ยสวยจัง9,000
Denon เหมือนกันโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
เหรอ
Denon Granada เนี่ยอันนี้คือรุ่นมัน
อ่าฮะ
Denon Granada SC 700 นี่
อ่า
Denon SC 700นะ
เป็น200 วัตต์เป็นไบวาย
Japan กันเนาะ อันนี้เป็น Bi-Wire
นะสวยนะ
ใครที่สนงงว่า Bi-Wire เป็นไงไปดูคลิปก่อน
ไปดูคลิปที่ผ่านมา
เมื่อกี้เรา test ให้ดู
ครับ
ว่าระบบเสียง Bi-Wire ต่างกันตรงไหนย่านความถี่
แต่บางทีเราอาจจะลงคลิปนี้ก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรคลิปไหนได้เอาคลิปนั้นก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะโพสต์หัวไว้ตัวโตๆนะว่าไประบบไบวายเป็นยังไงนะ
อันนี้ 8,000
8,000หรือ9,000 8,000นะ
8,000
8,000 เหยียบไปหน่อยพี่หน่อย
ติดราคาให้ทุกตัวเลยว่ะ
มา
อันนี้ Denon
นี่แน่นอน
SC 210นะฮะ Made in อะไรวะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลย
เนี่ย
120 วัตต์ 4,200 120 วัตต์
4,200
4,200 6 โอห์ม90 บิต 90 บิตเนี่ยถ้าสังเกตดูถ้าสมัยนี้มันจะมีเพลง 90 บิต 120 บิต 300 บิต
มี ใช่
อันนี้ก็ลองไปดูแล้วกันว่าคืออะไรผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่
90บิต นะ
อ่ะ
อันนี้คู่มันหายไปไหนไปเลย
อันนู้น โอเค
คู่มันอยู่ฝั่งนู้น
อะไรว่ามา
4,800ไม่เห็นยี่ห้อนะไม่เห็นยี่ห้อ
ไม่เห็นยี่ห้อนะโอเคได้
นะ อู้ตรงนี้ชั้นนี้สวยนะ
เราจะกระเถิบไปตรงนู้นไหมหรือว่า
เดี๋ยวเฮียแกติดลูกค้าอยู่นี่มีเยอะนะฮะ ก็ดูได้นะเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูอีกทีนึงอันนี้คือแถวหน้า
อันนี้แถวหน้าเองนะ
นู่นข้างหลังเพียบเลยนี่นะ นู่นข้างในอีกเพียบเลย
ครับข้างในเพียบเลย
แล้วมี ยุโรปเลยนะ
มีของยุโรป
อันนี้เป็นแกมาลองเสียงให้ลูกค้าแต่ว่าจริงๆร้านแกอยู่ทางนู้นฝั่งนู้น
อ๋อ อ่า
โชว์รูม
อ่าอ่า
จริงๆที่เปิดทุกวันอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าตรงเนี้ยแกให้เอาไว้ลองให้ลูกค้าตอนสมมุติว่าลูกค้าดู
อ่า หรือเราจะไปโชว์รูมอันนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวกกลับมาไหมเพราะว่าลูกค้าเขาอยู่จะได้ไม่เสียเวลาเรา
ฮะ ไม่ได้ดูเฮียเนี่ยไม่เป็นไรดูเฮียก่อนเนี่ยแกลองเสียงให้ลูกค้าอยู่
อ่า
ดูดิ ก็คือสามารถนัดเฮียได้นะเดี๋ยวผมปักเบอร์โทรให้
อ่า อ่า
สามารถนัดแล้วก็เฮียมาเปิดให้ได้
ครับ
นะฮะเนี่ย โอ้เยอะอ่ะ สุดยอด